ดับตัณหาคือปลงภาระหนักลงได้ ภิกขุทั้งหลายการปลงภาระหนักลงเสียได้เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความดับสนิทเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือของตัณหานั้นนั่นเทียว ความละไปของตัณหานั้น ความสลัดกลับคืนของตัณหานั้น ความหลุดออกไปของตัณหานั้น และความไม่มีที่อาศัยอีกต่อไปของตัณหานั้นอันใด ภิกขุทั้งหลายอันนี้เราเรียกว่าการปลงภาระหนักลงเสียได้ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพุทธวจนะนี้ซึ่งเป็นคำร้อยกรองสืบต่อไป ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก บุคคลนั้นแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก การปลงภาระหนักเสียได้เป็นความสุข พระอริยเจ้าปลงภาระหนักลงเสียแล้ว ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือดังนี้